สวัสดีครับพบกับผมสุภาพบุรุษซอยหนึ่งหรือเรียกสั้นๆว่าพี่หนึ่งน้องหนึ่งหรือลุงหนึ่งก็แล้วแต่ศรัทธานะฮะและนี่ก็เป็นคลิปแรกของผมในช่องนี้นะครับที่หลังจากที่ได้ทำการเปลี่ยนชื่อมาใหม่นะครับผมและคลิปแรกของเราครับก็มีปัญหาทางเทคนิคซะแล้วนะครับผม คลิปนี้นะครับผมได้เชิญน้องชายสุดที่รักของผมนะฮะโจโจหรือเจแปนนะครับมาเล่นเกมด้วยกัน และเราได้โทรคุยไลน์กันนะครับทำให้โปรแกรมอัดคลิปของผมฮะมีปัญหาเสียงไม่เข้าเกมนะครับ ผมก็เลยตั้งใจว่าจะมาพากย์เสียงทับซะเลยนะ เพราะว่าถ้าให้กลับมาเล่นอีกครั้งอรรถรสก็คงไม่เหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับ และเกมนี้ครับเป็นเกมจาก Roblox นะฮะผมซึ่ง map ที่ผมเล่นครับคือมีชื่อว่า Cheese นะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปลองเล่นนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม มาลองเล่นกันได้ฮะ เราก็เดินไปหาชีสกันที่เขาวงกตนะฮะแล้วก็เหมือนจะเจอชีส1อันนะครับต้องเก็บทั้งหมด9ชิ้นนะครับผม ซึ่งต้องระวังหนูนะครับถ้าเกิดว่าเราหนูได้กัดก็อาจจะตายได้ครับและเหมือนผมได้ยินเสียงหนูครับซึ่งเจแปนเดินเข้าไปแบบนี้ฮะและเจอหนูไล่กัดครับทำให้ตอนนี้ฮะเราพลัดหลงกันอยู่นะครับผมอะไรวะเนี่ยพลัดหลงกันนะฮะอยู่นี่ครับก็ตามหากันไปก่อนนะฮะ ระหว่างที่พลัดหลงกับเจแปนนะฮะเราก็เดินหาชิดไปพลางๆครับแล้วก็หาเพื่อนไปด้วยครับเพราะว่าเพื่อนนั้นสำคัญที่สุดนะฮะแต่เหมือนจะเจอชิดอีก1ชิ้นนะฮะเก็บเข้าไปครับตอนนี้เป็น2/9แล้วครับผม แม่แล้วเดินเข้าไปครับตอนนี้เหมือนได้ยินเสียงหนูนะครับเพราะว่าเหมือนลังเลแบบนี้ฮะแล้วเดินมองไปก่อนไม่เห็นหนูครับและจังหวะนี้ฮะเดินเข้าไปก็โอ้แต่หนูโผล่หน้ามาครับแล้วอยู่นี้วิ่งมาติดๆครับโอ้โหแทบจะมาประชิดตัวกันเลยทีเดียวครับเดี๋ยวนี้วิ่งไปโอ้โหเกือบตายเกือบตายแต่ยังวิ่งได้อยู่ครับตั้งสติอยู่ได้ชายคนนี้ครับแล้วกระโดดขึ้นมาหลบบนขึ้นไป ชั้น2ครับทำให้หนูนะครับหายไปนะครับตรงนี้เป็นจุด safe zone นะครับผมได้เจอกุญแจครับกับทุยกุญแจนะครับกับชีสอีก1ชิ้นนะครับผมเก็บไป3/9ฮะแต่ตอนนี้ครับก็ระหว่างนั้นผมก็นั่งรอเจแปนตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้เป็นทางไปต่อนะครับผมก็รอเจแปนกันสักครู่นะครับให้เขากลับมานะฮะ ระหว่างนี้ก็เหมือนจะรอนานนะครับรอนานนิดนึงกลัวเจแปนหลงครับเนื่องจากเป็นข่าววงกตฮะก็เลยไปรอที่หน้าบ้านนะครับให้เขามาส่งแก๊ปเอาฮะจำนี้อะไรมันเรียกส่งจดหมายครับปกติให้ไปรษณีย์ส่งจดหมายเราก็ต้องเป็นนอนลืนรอหน้าบ้านครับเพื่อให้เจแปนเห็นเรานะครับจะได้เฮ้ยเจแปนมาแต่ไม่ใช่ครับคนนี้เป็นอีกคนนึงครับ คนอีกคนนึงครับไม่ใช่เจแปนครับแล้วจังหวะนี้เหมือนเห็นพระจันทร์ลวงราวครับและเจแปนมาจริงฮะจังหวะนี้ครับเดินเข้ามาพร้อมกับ หนูนะครับ แต่ตอนนี้ต้องวิ่งหนีกันไปก่อนฮะและจังหวะธรรมชาติแบบนี้ฮะ หนูหายไปไหนไม่รู้ครับและเจแปนหายไปด้วยฮะจังหวะธรรมชาติแบบนี้แล้วหนูมาครับแหมต้องหลบไปก่อนฮะผมกับเจแปนของเราที่มาครับตอนนี้ผมร่วงครับตกไปบันไดครับดีนะหนูไม่กระซวกไส้เข้าครับทำให้รอดกลับมาได้ครับพร้อมกับเพื่อนรักอย่างน้องรักอย่างเจแปนนะครับเราก็ขึ้นกันไปบนชั้น2นะฮะไปทางต่อแล้วผม รอเจแปนครับหล่นรอครับแม่เจอครับเจแปนหยิบกุญแจเข้าไปแล้วเข้าไปช่องเล็กๆของเราฮะและเดินตรงไปครับจนนี้มืดเหลือเกินครับดีมี กุญแจซ่อนอยู่แล้วก็เก็บ ชีสชิ้นที่3ไปฮะ เอาชิ้นที่4แล้วนึกว่าลืมฮะจุดนี้ <laughs> คนพากย์ยังลืมเลยหลังจากที่เก็บชีสไปนะครับเราก็ออกไปต่อครับแล้วก็ระหว่างนี้เราก็คุยกันมันมากครับแต่เสียดายเสียงมันอัดคลิปไม่ได้นะครับผมอะไรนะเสียงมันหายครับแล้วเจแปนโดดเข้าไปครับโดดตามเจแปนไปฮะแล้วเดินตรงไปทีนี้เจอประตูสีเขียวครับแล้วหยิบกุญแจเข้าไปแล้วเดินทะลุประตูกันไปฮะ แหมต้องเอากุญแจเขียวไปเปิดประตูนะฮะและจังหวะนี้ครับเหมือนเจอกับ puzzle เล็กๆน้อยๆครับเป็นรหัสนะฮะผมซึ่งจะมีเลขทั้งหมด4ตัวครับ2 4 8 3นะครับให้เราสุ่มใส่รหัสนะครับผมตอนนี้ก็สุ่มรหัสกันไปนะครับแต่รหัสนะครับผมจะไม่ spoil นะครับให้ไปลองเล่นกันเองนะครับว่ารหัสอะไรไม่บอกนะครับ แต่หลังจากที่เราได้รหัสนะฮะก็เป็นโถงทางเดินครับแหมมืดเหลือเกินครับพร้อมกับเจแปนสุดหล่อของเราฮะเดินตรงไปฮะจังหวะนี้ก็เดินตรงตามแสงไฟไปนะครับเรียกว่าตะเกียงไฟฮะมองข้างหลังก็ไม่เห็นอะไรครับ โอเคครับมาก็เดินไปครับมืดๆแบบนี้นะฮะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากหนูนะครับหาชีสแล้วก็มี puzzle ให้เล่นเล็กน้อยครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ สนุกนะครับสนุกได้อยู่ครับมาจังหวะนี้ก็เดินตรงไปครับ โอ้โหไกลอยู่พอสมควรนะฮะจังหวะนี้ฮะแหมคอแห้งอยู่แล้วคอแห้งหมดเลยต้องมานั่งพากย์ 2-3 รอบเนี่ย <laughs> ตอนนี้ครับเจอกับกุญแจครับแล้วก็ชีสนะครับผมนี้เราต้องหยิบกุญแจก่อนนะครับถ้าเราหยิบชีสมันจะวาร์ปหายไปนะครับทำให้ไม่สามารถได้กุญแจนะครับ ต้องหยิบกุญแจก่อนแล้วหยิบชีสนะฮะนี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับแล้วโดดลงไปครับจังหวะนี้ไม้หักนะฮะเราต้องไปหาไม้เพื่อต่อแล้วไปต่อนะครับเดี๋ยวนี้ก็เข้า safe zone ก่อนครับเพราะว่าหนูมันชุกชุนเหลือเกินครับแต่จะมาเดินเข้าไปแล้วเดินตรงไปฮะตอนนี้เราได้กุญแจแดงมานะครับต้องเอากุญแจแดงไปเปิดประตูสีแดงครับแหม ก็ตามนั้นแหละฮะประตูกุญแจเขียวเปิดประตูเขียวกุญแจแดงเปิดประตูแดงแล้วหยิบเข้าไปครับเจอกับไม้นะฮะแบบนี้ฮะแหมดูอย่างทรงแล้วต้องเอาไม้ไปต่ออย่างแน่นอนฮะ ก็จังหวะนี้ครับแต่ผมไม่ออกไปนะเพราะว่าตอนนี้ ข้างนอกครับเสียงหนูชุกชุมครับผมกับเจแปนร้องตะโกนลั่นฮะเดี๋ยวนี้ก็เดินออกไปครับแหมสวยเลย หลังจากที่หนูหายก็เดินออกไปและวิ่งเข้าไป วิ่งไปหา safe zone ก่อนครับเพื่อความปลอดภัยโอเคครับเจอเจแปนรออยู่ที่ safe zone พอดีฮะจังหวะนี้ ตอนนี้เราต้องไปต่อนะครับเอาไม้ไปต่อกับไอ้ที่ทางที่เราตกมาครับซึ่งต้องไป ตรง ที่ขึ้นไปเอากุญแจเขียวที่ขึ้นไปแล้วนะครับแหม ตอนนี้ครับเราก็หาทางขึ้นไปครับอ้าวผมมาทำไมตอนนี้วะผมไม่รู้เหมือนกันวะ ตอนนี้ครับหนูไล่ครับและเจแปนชักจูงหนูมาครับจังหวะนี้และเรียบร้อยครับตายครับแม่จังหวะนี้โดนเจแปนลากหนูใส่ครับและผมแตกแบบนี้ฮะต้องกลับมาเกิดใหม่นะครับผมกลับต้องนับชีตนะฮะต้องกดไปชีตแล้วระหว่างกดมันก็ยังมีเสียงชีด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 นะฮะ ชีดต้องกดสักประมาณ30 รอบตอนนี้เหลือ8 7 6 5ชีดชีดชีด แหมแล้วก็เข้าไปประตูเปิดแล้วก็เข้าไปได้ครับหลังจากที่เราตายไปแล้วนะฮะกุญแจเขียวกุญแจแดงเราหายหมดครับไม้ก็หายฮะ ไม้ที่เอาไปต่อก็ไม่ได้ครับ ซึ่งต้องกลับมาทางเริ่มต้นครับหา ประตูเขียวครับซึ่งหาอะไรนะหาทางไป นั่นนะครับ ไปที่กุญแจเขียวอ่ะ ทางที่เราเจอกุญแจเขียวครับแต่ตอนนี้เหมือนผมจะหลงทางนะครับหาไม่เจอจริงๆฮะ เดินหลงเป็น10 รอบครับแต่ว่าเจอชีตครับผมแล้วตอนนี้ครับเราได้6/9ครับเจแปนมาไปได้กระดุ้งหมดเลยเจแปนสวยเลยฮะจังหวะนี้กระดุ้งก็มาสวยเลยครับเดินตรงไปฮะจังหวะนี้ เจอกับประตูเขียวครับแต่เราไม่อยากได้เราอยากได้กุญแจเขียวครับตอนนี้เรากลับไปหากุญแจเขียวครับไปที่จุดเริ่มต้น ตอนนี้หลงมากครับและเดินมาเหมือนเป็นทางตันฮะ จนทุกชาติแบบนี้ เพราะผมมีกุญแจเขียวมันหลบไม่ได้และเจอหนูครับแต่หนูเหมือนไล่ใครไม่รู้ครับ และเดินตรงไปหาทางไปหลงครับตอนนี้หลงทาง หลงทางเสียเวลาครับหลงสบตาเสียการทรงตัวนะครับผม ที่ผมคิดเองครับไม่คมแต่คิดเองฮะ โอ้เดินมาเหมือนที่เดิมครับหลงไปนะ6/9นี่ผมเห็นมา 3-4 รอบแล้วฮะและหาไม่เจอจริงๆครับไม่รู้จะไปยังไงฮะจะไปของเราฮะ นักพาหลงทางอันดับหนึ่งฮะตอนนี้ เจอกับประตูเขียวนี่อีกแล้วครับแต่ สิ่งที่เราต้องการคือกุญแจครับอุ้ยแล้วโอ้โหเกือบตายหนูเกือบกระทืบเราโชคดีที่ผมไหวตัวทัน กลับมาเริ่มต้นใหม่ครับเดินตรงไปครับจากนี้เดินกลับมา ไม่โอ้กลับมาที่เดิมอีกแล้วเหมือนกลับมาที่เดิม เอาฮะทีนี้โอ้โหปาหน้าแบบนี้ครับแล้วพยายามหลบกำแพงแต่หลบไม่ทันแต่หลงจริงๆฮะช่วงนี้ตายไปกี่รอบกี่รอบก็ยังหลงเหมือนเดิมแต่เหมือนใครวิ่งตามหลังมาครับวิ่งมาคนเดียวไม่พอเหมือนจะเอาหนูมาด้วยฮะและกลับมาที่เดิมอีกแล้ว6/9ฮะ <laughs> เอาว่ะเจ้านี้ว่ะ ลงเลยครับเจอครับคุณเอากุญแจแล้วเรียบร้อยครับเจอประตูเขียวอีกแล้ว ลงทางเสียเวลาจริงฮะตอนนี้ ไม่เสียเวลาไม่พอ เสี่ยงเจอหนูตายแล้วเฮ้ยเขาลากหนูไปหาเขาครับโอ้โหไม่รู้เขาจะตายเป็นตายไร้ดียังไงก็ไม่แน่ใจครับแต่ไม่สนแล้วครับต้องหนีกันไปก่อนครับเจอใครไม่รู้ครับเดินตรงมาแล้วเจไปตรงนี้ก็ หายไปไหนก็ไม่รู้แล้วฮะ โอ้โหแต่ตอนนี้ครับเหมือนกล้องผมจะบั๊กนะฮะมีปัญหาหนึ่งนิดนึงครับสำหรับ Roblox นะครับก็เล่นไปเล่นมากล้องบั๊กแบบนี้ครับจะเห็นแค่หูตัวเองแบบนี้ครับทำให้ไม่สามารถหนีหนูได้จริงครับมัน มองคือมองไม่ได้เลยจริงๆตอนนี้ ผมก็เลยตัดสินใจรีเกมนะครับ กลับมาแล้วฮะเราต้องกลับมานั่งเล่นใหม่หมดนะครับผมตอนนี้ครับชิดก็หายไปหมดนะครับเนื่องจากเราออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับเพราะว่า มุมกล้องมันบั๊กนะฮะเราก็ต้องกลับมาเริ่มใหม่จากศูนย์ฮะตอนนี้ฮะก็สิ่งที่สำคัญคือชีดชีดชีดเหมือนเดิม แต่สำหรับใครที่ลองไปเล่นนะมันจะมีเสียงชีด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 นะครับผมแต่นี่ไม่สนใจแล้วครับแหมต้องไวครับทุกอย่างต้องไวครับแล้ว เดินตรงไปครับตอนนี้ผมเลี้ยวไปทางขวาอีกแล้วฮะตอนนี้เดินตรงไปอ๋อไปเก็บชีสก่อนนะฮะตอนนี้ต้องมาเริ่มใหม่หมดนะครับเก็บไปอีก1/9ฮะโอ้เมื่อกี้ผมได้6/9แล้วฮะตอนนี้ต้องมานั่งเก็บเป็น1/9ใหม่ฮะเสียเวลาจริงฮะจุดนี้แล้วเดินตรงไปแบบนี้ฮะ แม่เหมือนเขาจะเจอทางเริ่มต้นแล้วฮะจังหวะนี้และเจอไปชิ้นที่2ฮะ แหมไวจริงๆครับสำหรับชายคนนี้ครับแล้วเจอกุญแจครับเดินขึ้นบันไดกันไป ต้องมาเริ่มใหม่หมดครับเหมือน เล่มใหม่ครับเพราะว่าต้อง โอ้ <laughs> โอเคครับมาเก็บก่อนฮะ ตอนนี้เจแปนก็ยังอยู่ในเกมนะฮะเราโทรคุยกันอยู่ครับแหมแต่น่าเสียดายมันไม่ได้ยินอะไรเลยก็เรียบร้อยครับเก็บไป3/9ครับไวจริงๆฮะสำหรับชายคนนี้โอ้โห เก็บไปอีกหนึ่งฮะเดินตรงไป แล้วก็ ร่วนหล่นจากฟ้าไปฮะ ปลาบเข้าไปแล้วก็หยิบกุญแจมาเพื่อนโอเคแล้วก็ เข้าไปประตู <laughs> ภาพมันจะเดจาวูนะครับเข้าใหม่เจอกับกุญแจแดงเหมือนเดิมฮะก็หยิบกุญแจแดงก่อนนะครับอย่าเพิ่งหยิบชิดเพราะว่ามันจะวาบเราไปนะครับ ถ้าหยิบชิดนี่คืออดได้กุญแจแดงเลยแล้วก็หยิบชิดไปฮะมันจะวาบเรากลับมาครับ4/9ฮะตอนนี้และไม้ที่ขาดไปครับข้างหน้ามีกุญแจนะฮะผมเผื่อหลายคนไม่เห็นนะฮะข้างหน้ามีกุญแจสีน้ำเงินนะฮะเราก็มาทางซ้ายเรียบร้อยเจอเข้าไปแล้วหยิบไม้มาต้องหยิบกุญแจก่อนแล้วก็เก็บไม้แล้วก็ หยิบกุญแจออกมาแล้วก็ทะลุไป โอเคสวยเลยเพื่อน เฮ้ยเจอดูอีกแล้วโอ้โห จังหวะนี้ต้องอ้อมไปก่อนฮะนี่ เข้าเลยเข้าประตูไปฮะหลบครับเป็นที่หลบภัยนะครับแหมเป็นที่หาของไม่พอเป็นที่หลบภัยได้ด้วยครับชายคนนี้มันเดือดจริงครับแต่หนูไม่ยอมให้ไปครับต้องอ้อมไปอีกทางฮะจังหวะนี้เดินตรงไป แม่เอากุญแจมาบังครับจะมันทำฉันแล้วเจอกับหนูครับแล้วอ้อมมาแบบนี้โอเคครับแม่เราสามารถกลับไปที่ safe zone ได้เมื่อกี้คือเขาเรียกว่าวิธีการล่อหนูว่าหนูจะอ้อมไปอีกทางเราก็มาอีกทางเราก็เข้าไปอีกทางเราไป safe zone อุ้ยแต่เจอชีสฮะแม่ห้ามใจไม่ไหวครับเก็บกุญแจแล้วเก็บมาทับ5/9ฮะจังหวะนี้ สวยใจจริงฮะและเดินตรงไปที่ safe zone ไปเจอกับเจแปนหรือเปล่าเจอเจแปนจริงฮะแม่เรามารอเจแปนมารอผมที่นี่นะครับ จากนี้ยังไงต่อครับ แหมยึกยือกันไป ผมกล่าวว่าตอนนี้ต้องไป ที่กุญแจเขียวเหมือนเดิมครับไปที่จุดเริ่มต้นครับ เริ่มต้นนะฮะเดินตรงไป แล้วก็ ลุ้น โอ้โหจิ๊บผ่านแล้วหลงทางแล้วเจอหนูเลยครับเจ้านี้ สวยเลยเพื่อนสวยเลย เดินตรงไปครับหนูไล่กระทืบครับจุดนี้ โอ้ยเจอครับแม่ตอนนี้เจอกับทางเริ่มต้นแบบนี้ครับที่ผม เมื่อกี้ผมหลงทางอ่ะผมต้องการแค่นี้ครับเดินตรงมาแล้วก็ มาเจอบันไดครับ เหมือนเจแปนจะตายนะครับผมก็เลยต้องเดินตรงไปต่อไปคนไปก่อนละไม่บอกละเหมือนเจแปนโดนหนูฆ่า มองดูเจแปนก็ไม่มาสักทีผมก็เลยไปก่อนและเดินตรงไปไปหากุญแจ เออว่ะแล้วทำไมผมต้องกลับมาที่นี่วะเหมือนไม่เป็นไรครับแม่ แล้วกลับมาครับ <laughs> จริงๆไม่ต้องมาขึ้นบันไดมาที่กุญแจนี้เลยก็ได้นะมาที่ประตูนี้เลยก็ได้ครับแล้วตอนนี้ครับ กลับมาที่เดิมครับไม่ต้องไปหารหัสแล้วฮะไม่มีรหัสให้ตอนนี้จะให้ผมยึกยึกยักยักนะฮะจะไปทางนู้นไม่ไปไปทางนี้ไปคือตอนนี้เจแปนกำลังบอกว่าจะเทเกมนะครับแล้วก็ไปแล้วครับ <laughs> วัดอะไรวะโอ้กูเจอนักเทเกมระดับหนึ่งของชาตินะครับ เฮ้ย จะไปเลย โอเคครับเรามาต่อครับ ตรงนี้ครับต้องกระโดดขึ้นไปนะครับ กระโดดไปอีกชั้นอีกสองอีกสามอีก สวยเลยครับแม่ นี่ต้องกระโดดแบบเต็มที่ปะแล้วก็นี่กระโดดแบบธรรมดาธรรมดาธรรมดาโอเคแล้วก็กระโดด ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับแม่ของเราล้มได้ ขอแค่ก้าวเดินต่อไปครับอันนี้ต้องกระโดดแบบเต็มที่เต็มเหนียวเรียบร้อย แม่เกือบรอแล้วกรู ก็มาได้โดดใหม่ซ้ำๆโดดย้ำๆแบบว่าเธอรักซ้ำๆเดินไปเต็มที่ครับนี้โอเคแล้วโดดไปธรรมดาไม่เฮ้ยอย่าบังไหมอ่ะ เรียบร้อยกูนี่ครับชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกู ไปเลยจ้า ไปแบบซ้ำๆไปแบบย้ำๆโอเคครับเต็มที่ครับโอเคเดินไปธรรมดาอะไรวะทำไมผมเกินวะเนี่ย รักมันเกิน <laughs> มันเกินความหมายของคำว่ารักไป โอเค โอเคเพื่อนโดดไปเราอะไรวะเนี่ยทำไมผมไม่ผ่านสักทีวะ สวยเลยฮะสวยเลยฮะ ก็มันน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยเฮ้ยอ้าวอันนี้โอ้ กูโดดไกลเกินเหรอนี่ผมเป็นคนที่คิดไกลเกินกว่าที่เขากำหนดนะก็เลยไม่รอด
1 hour later.
คนเลยบ่คนอีสานบ่ชอบเลยตลอดเลยโอเค ไม่ใช่คนอีสานครับแต่จะเป็นแฟนคนอีสานฮะ โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย เพราะว่าชอบเลย โอ้ไม่หาก็จะเล่นตลอดเวลา ไม่หาก็ฝืนทนต่อไปอย่างนี้ได้ยังไงเอ้ย เรียบร้อยครับ เย่ ตอนนี้เหลือแค่2ชิ้นเท่านั้น เรียบร้อยเรียบร้อยเพื่อน เหลือเพียงแค่2กระชิดเราก็จะผ่าน แมปนี้แล้วว่า เอาว่าและนี่นะครับไม้ที่เจแปนบอกเอาว่า โอ้ เรื่องจริงอย่าตกนะ ยาวเดินตรงๆโอ้โหนะเจอกุญแจฟ้าครับ แล้วอีกชิดเราหายไปไหนวะ ว่าผมน่าจะตกหล่นไป1ชิดว่ะ เจอนี้ ทุกคิดเหมือนผมปะ ว่ากูตายแน่ๆเลยดูโซนแล้ว รู้สึกว่า กระต่ายมันสูงเหลือเกินเลยล่ะ เกิดกันมาประตูน้ำเงิน อ๋อผมว่าประตูน้ำเงินนี่อยู่ทางนู้นว่ะผมรู้สึกว่าผมจำได้ละ ผมจำได้ละ ผมรู้สึกแล้วทุกคนผมจะจำภาพได้ละ ผมมีภาพในหัวละผมรู้ละ ขอบคุณครับครับผมเจอนี่เจอจริง เห็นไหม ผมมีภาพในหัวละ ผมรู้แล้วว่ามันอยู่ ไหนวะ safe zone อยู่ไหนน่ะ ตายตายเงี้ยตาย ไม่เอ้ยพ่อกูตาย แม่งเอ้ยกูจะหา safe zone กูจะเมื่อกี้ผมแค่ตั้งใจจะหา safe zone แล้วเราจะได้มาตรงนี้แบบง่ายๆครับเดินมาแล้วเลี้ยวซ้ายมาอย่างเงี้ยฮะแล้วเราเจอกับประตูอ๋อ ใจเป็ดอะไรกู แม่ คิดได้แล้วแต่หนีดูไม่ทัน เซ็งเลย เริ่มดูใหม่กันเลยค่ะ เจ็ดค่ะเจ็ดไปค่ะ ทิศนี้ผมเหมือนผมได้หมด โอเค เนี่ยเห็นไหมทางเนี้ย เนี่ยอ้าวไม่ใช่เนี่ยประตูน้ำเงินอ่ะ น้ำเงินอยู่เนี่ย ก็ต้องขึ้นมาทางนี้ สวยแล้ว มาเริ่มต้นใหม่กันหมดอีกรอบนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะแดงหรือเปล่า ต้องครับจะแดงเป็นเพื่อน โอเคจุด safe zone ใกล้ๆ อะไร โอเค เจอครับมาเจอจุด safe zone นะฮะแล้วก็ safe zone อยู่ใกล้ๆแบบนี้แสดงว่าประตูแดงอยู่ใกล้ๆครับเราก็เดินเข้ามาหยิบครับ และเดินมาหยิบไปฮะ เดี๋ยวเพื่อน แล้วต้องไปไหนต่อนะลืมว่ะ ฉันผิดมาตลอดเวลาเลยเนี่ยเดี๋ยวนะ เหมือนฉันจะผิด เสมอมามันไปหยิบได้เลยหรือเปล่าวะ อะไรแบบนี้ เอาครับวนบัดนี้รอบที่1,800,000ครับ เดินขึ้นไปครับกับเกมแมปหนูคุณภาพครับ เดิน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 ไปเลย แม่ มันยังไงนะ ลืมว่ะ ลืมจริงไงลืมจริง ไอ้ไม้เนี่ยเอาไปไว้ที่ไหนนะ ไว้ที่ไหนนะ เอ้า ลืมเฉย เอ้า ลืม <laughs> งงว่ะ ลืมได้ไงวะเนี่ย ได้ทางไปเอากุญแจ น้ำเงิน ทำไม แต่ กุญแจน้ำเงินมาเอายังไงนะ ต้องเอาไม้ประกบที่ไหนนะ เจอชีสวะ8/9แล้ววะ จะชนะละจะชนะละพี่ ผมจะชนะละ ผมต้องเอาไม้ไปวางตรง นั้น เพื่อ อะไรอ่ะ โอเคผมตามเข้าไปแล้วกันผมลืมว่ะ ตามเข้าไปแล้วกัน เมื่อผมลืมเนี่ยผม โอ้กูลืมเฉยกูลืมไปหมดเลยเนี่ยลืมไปว่าเมื่อวาน โอ้ไปได้ไปดูเขียวอีกรอบปะงงว่ะ อะไรวะ ไม่ได้ นี่ไงโอ้โหแล้วผมไม่หยิบวะ แก สวยเลย เรียบร้อยผมว่าน่าจะผ่านแล้ววันนี้ สวยเลย เอ้า หยิบไม่ได้อ่ะ ฮัลโหล แต่กูหยิบไม่ได้เฮ้ยปัก กูหยิบกุญแจไม่ออก เพื่อนของเต็มเออ โอ้ของเต็มเฉยไป ของเต็มก็มาวะ สวยเลยเพื่อน ก็ไปเลยครับ มาโอเคไปที่จุด safe zone พอเรามาที่ safe zone แล้วเราก็เดินตรงมา แบบนี้ครับแล้วเราก็เลี้ยว ซ้าย เลี้ยวซ้ายเข้าไป เลี้ยวซ้ายเข้าไปและเราก็ตรงมา แล้วเราก็กำลังจะผ่านเกมหนูมาแล้วนะไม่ใช่ผ่านเกมหนูมาแล้วนะแล้วขึ้นไปบนนี้นะครับมา ขึ้นไปฮะแล้วเราก็เดินตรงมาซอกนี้แล้วเราก็มีประตูน้ำเงิน เจแปนนักเทเกมพี่จะผ่านอีกแล้วเจ พี่จะผ่านอีกแล้ว นะวะ6 5 4 3 2อะไรอ่ะ โอ้และเรียบร้อยครับ beautiful and beautiful ป่าเหรออ๋อไม่มีจากจบชนะให้กูอะ เออฮ่าฮ่าฮ่า เออฮ่าฮ่า เออฮ่าฮ่าโอ้ยนี่ไง9/9เจอครับและ โอเคเจอทางออกครับอย่างนี้ขาวโพลนมันซึ่งจ้าซะเหลือเกิน เย้ และนี่คือ ฉากจบของเกมนี้ครับ You complete the game แน่นอนผมเซียนด้วยนะผมไม่ได้เทเกมเหมือนใครบางคนนะครับ แม่และตอนนี้ you can ครับ อ้าว กูอยู่นอกอวกาศ กูอยู่นอกอวกาศ ทำไมเสียงมันหลอนจังวะ กำแพงที่มองไม่เห็นจ้า เอาว่าฉากจบมันไม่จบหรอมันยังมีต่ออีกเหรอ เอาว่ะไปครับไปก็ไปครับเขาให้เราไปนอกอวกาศ เชียร์ละเชียร์ละ ขึ้นข้างบนดีกว่า ขึ้นข้างบนดีกว่า ตายปะเนี่ย ผมจะตายเปล่า เชียร์อะไรอยู่เนี่ย โอเคขอบคุณทุกคนมากครับเจอกันใหม่เมื่อเกิดต้องการครับบ๊ายบายครับผม